เจริญสุขสวัสดีแด่ผู้ฟังทุกท่าน สารธรรมนำชีวิตในวันนี้ จะได้เสนอเรื่อง ความสำคัญของศาสนา ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตลอดชีวิตของคนเราที่เกิดมานี้ ไม่ใช่ว่าจะต้องสนใจเฉพาะเรื่องทำมาหาเลี้ยงชีพว่าจะทำอะไร จะกินอะไรหรือจะอยู่อย่างไรเท่านั้น เรื่องของศาสนาเรื่องของจิตใจก็เป็นเรื่องที่ควรเอาใจใส่เป็นอย่างยิ่ง เพราะศาสนาเป็นหลักของใจ คอยควบคุมใจให้คงอยู่ในระดับแห่งความดี และให้เจริญเคียงคู่ไปพร้อมกับความเจริญในด้านวัตถุภายนอกทั้งหลาย ถ้าใจไม่มีศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวแล้ว ก็เป็นใจที่เลื่อนลอย ขาดรากฐาน แม้จะให้กินอยู่อย่างดีก็ไม่วายที่จะหวาดหวั่นต่ออันตรายในโลกที่ก่อให้เกิดความสั่นสะเทือนภายในอยู่เสมอ จิตใจที่ไร้ศาสนาจึงเป็นเหมือนเรือแพที่ไร้นายท้ายไม่มีหางเสือ ได้แต่ลอยเคว้งคว้างอยู่ในกลางทะเลหลวง ย่อมถูกคลื่นน้ำคลื่นลมพัดอยู่ตลอดเวลา และอาจจะประสบอันตรายถึงอับปางลงได้ ศาสนาทุกศาสนามีหลักการและวิธีการที่จะสร้างหลักสำหรับให้จิตใจได้ยึดเหนี่ยว และชี้ช่องทางให้ศาสนิกผู้นับถือ ได้พบทางแห่งความหลุดรอดจากความทุกข์ ให้หนีพ้นจากความชั่วให้เป็นคนดีเหมือนกันทุกศาสนา ต่างกันแต่เหตุผลเบื้องต้นและวิธีการที่มีอยู่ในศาสนานั้นๆเท่านั้น ผลประโยชน์ที่จะพึงได้รับจากศาสนานั้นๆก็มีมากบ้างน้อยบ้างตามสาระอันมีอยู่ในศาสนานั้นๆพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งเหตุผล เพราะพระพุทธเจ้าไม่ทรงอ้างพระองค์ว่าเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ สามารถบันดาลให้บุคคลดีชั่วได้ แต่พระองค์กลับทรงแสดงว่าทุกคนตกอยู่ในกฎแห่งกรรมเท่านั้น กรรมเป็นสภาวะที่สร้างสรรค์มนุษย์และสัตว์ให้ดีและเลวต่างกัน พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงหลักธรรมคำสอนให้ผู้คน คิดค้นและเลือกถือปฏิบัติได้ตามศรัทธา มิได้บังคับขู่เข็ญแต่ประการใด ในการพิจารณาตีความในคำสอน พระองค์ก็ทรงให้ถือความถูกต้องและเหตุผลเป็นใหญ่ มิให้เอาแต่ใจตนหรือว่าผู้ที่ตนเคารพนับถือมาเป็นเกณฑ์ พระองค์ทรงส่งเสริมสิทธิของมวลมนุษย์ โดยแนะนำให้เลิกระบบชาติชั้นวรรณะเสีย ทรงตรัสว่าทุกคนที่เกิดมา มีค่าแห่งชีวิตเท่าเทียมกันหมด แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานก็ควรได้รับสิทธิอันชอบธรรมในชีวิตเท่ากันกับคนเรา ดังนั้นพระพุทธศาสนาจึงมีจุดเด่นอยู่ตรงที่เป็นศาสนาแห่งเหตุผลนี่เอง เหตุผลนั้นก็คืออริยสัจสี่ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเป็นแนวทางไว้อันได้แก่ทุกข์ คือสภาวะที่มีประจำชีวิต อันทำให้คนและสัตว์เดือดร้อนมีความเกิดความแก่ความตายเป็นทุกข์ใหญ่ และมีทุกข์บริวารติดตามอีกเป็นจำนวนมาก สมุทัยคือเหตุแห่งความทุกข์ได้แก่ตัณหา ความทะยานอยาก อยากได้อยากเป็นและอยากพ้นไปจากการได้การเป็นที่ตนไม่พอใจ นิโรธคือการดับตัณหาอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ มรรคคือวิธีปฏิบัติที่จะให้ถึงความดับทุกข์มี8ประการ มีความเห็นถูกเป็นต้น มีความตั้งใจถูกเป็นที่สุด ผู้ใดกำหนดรู้ทุกข์ละตัณหาอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทำให้แจ้งซึ่งนิโรธ และดำเนินตามมรรคมีองค์8จิตใจก็จะหลุดรอดจากแอกอำนาจของกิเลส เข้าถึงความบริสุทธิ์แห่งจิต ตั้งอยู่ในฐานะอันเป็นยอดแห่งชีวิตเรียกว่าพระนิพพานโดยแท้ ด้วยอำนาจแห่งสัจธรรมขอส่งความปรารถนาดีมายังท่านผู้ฟัง ขอให้ทุกท่านดำเนินชีวิตในวันนี้ ด้วยความสดชื่นแจ่มใส บรรลุความสำเร็จในสิ่งอันตนพึงปรารถนาด้วยกันทุกท่านเทอญ